สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับเข้าสู่สารคดีคนตกหมึกครับ ผมเมธาแซ่เตียรับหน้าที่พิธีกรครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมทุกคนนะครับ มาสู่แหลมบาลีไฮพัทยานะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขึ้นเรือไปกับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะล้านเพื่อที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศการตกหมึกกันครับ ตามผมมาเลย
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มัน
ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับลุงเจนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเรือที่จะพาเราเนี่ยไปตกหมึกในคืนนี้นะครับ ลุงเจพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ขึ้นเรือกันเลยดีกว่าครับ
อยากจะชวนเดินทาง
ชีวิตชาวทะเลอย่างนี้ อะไร มีทั้งสุขทั้งทุกข์ บางทีมันสุขก็ตอนที่แบบพายุเงียบๆมองนอนอากาศเย็น ไม่ต้องเปิดพัดลมไม่ต้องเปลืองไฟนะอยู่ทะเล ปลาก็อยากก็ตกเอาหาปลาหาหมึกกิน เราก็ซื้อน้ำแข็งอะไรมาแล้วก็ข้าว หุงวันหนึ่งกิน2 วัน 3 วัน
โอ้ อุ่นแล้วอุ่นอีก
อุ่นแล้วอุ่นอีก
แล้วอยู่คนเดียวไม่เหงาครับบนเรือ
ก็เปิดวิทยุมั่ง
อันนี้คือไฟที่ใช้ในการตกหมึกใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่อันนี้เราจะต้องปั่นไฟ
อ๋อ ก่อนที่จะเปิดไฟนะครับ เราก็จะต้องทำการปั่นไฟกันก่อนนะครับ ครับ และตอนนี้นะครับก็ ไฟที่ใช้ในการตกหมึกนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาดูที่ไฟกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง เคยแบบ ออกมาตกหมึกเราไม่ได้เลยบ้างไหมครับ อ๋อ
ก็บางทีเราออกมาอย่างเงี้ยเรามาอยู่เจอพายุ พอเจอลมพายุมาเราก็ฟังข่าว
ครับ
ว่าพายุมาทางไหนถ้าพายุมาเราก็รีบวิ่งหาที่หลบ ไปตามเกาะโน่นเกาะนี่อะไรต้องไปบังที่
อ๋อ ครับ
นี่เดี๋ยวตะโก้เขาเรียกตะโก้
คืออะไรครับ
ตะโก้คือพายุลูกหนึ่งมันจะแบบมันจะมาลูกใหญ่มากเลยเขาเรียกตะโก้ คนทะเลเขาจะรู้กันเขาจะกลัวกันมากเลยไอ้ตะโก้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ขนมนะ
ครับผม
<laughs> เรียกตะโก้พายุไง จะมา เวลามันมาทีก็ทำอันตรายแถวนี้จอดกันไม่ได้
อันตรายมากสุดเป็นยังไงครับ
ก็มันจะตีเรือเนี่ยกระแทก ตีเรือทีมันตีจนเรือแตกอ่ะเราทิ้งสมอไว้บางทีเชือกสมอขาด
เรือแตก
มันก็ไปกระทบ ขวางคลื่นน้ำเข้าเรือจม ก็มี
ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป